ดีครับ ร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้เรามาทำกุญแจ Mercedes Benz ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เชื่อมต่อผ่าน โอ บี ดี ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ต้องถอดมาทำที่ร้านนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับ เรามาลองเทสกันดูนะครับ อ่า ตัวนี้เสียบเข้าไปครับ มือเดียวครับ โอเค เครื่องแจ้งว่าใช้ได้บิด เอ ซี ซี ครับ โอเค สวิตช์ออน โอเค สตาร์ทดูนะครับ ให้บิด โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองไปต่อกับรถอีกทีนะครับว่า จะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ รอติดตามกันนะครับ สนใจทำกุญแจเบนซ์รุ่นไหนติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านช่างเมย์กุญแจ ขอบคุณมากครับ